สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเอาหุ้นนะคะ รายวันการคำนวณของช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel หรือช่องยูมารุมฮักนายูนะคะ นำมาฝากพี่น้อง สปป.ลาวของเรานะคะ ที่อยู่ฝั่งประเทศลาวเนาะนะคะ ก็ฝากสนับสนุนสลากของประเทศลาวด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะได้มีงบไปบริหารประเทศของตัวเองเนาะ แล้วก็คำเตือนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะนำมาฝากเนาะ ก็จะให้สี่ตัวก็คือ 3289 289 8998 3223 ก็ลองเอาสี่ตัวนี้ไปตัดนะคะ ชอบแบบไหน ก็ลองเอาไปจับคู่กันเอาเองนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ เรามารอฟังผลกันนะคะว่า ผลสลากของ สปป.ลาว เขาจะออกอะไรในวันศุกร์นี้นะคะ ก็คือวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นี่แหละค่ะ ประเทศลาวเขาเรียก พ.ศ. เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่าปี 2025 นะคะ อันนี้ก็ไม่ เพราะว่ามายเลิฟเจก็ไม่รู้ว่า พ.ศ. ของประเทศลาวเขาเรียกอะไรนะคะ เขาเป็นแบบไหนเนาะนะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ